Sorry ass D J.
สวัสดีครับพี่ๆน้องๆชาว No Limit ทุกท่าน วันนี้เราก็มาอยู่กับ ช่อง MINIZA พาซิ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ประจำวันกันนะครับ คู่รักคู่แค้น เจ๋ง พี เค วี เอส JAB FLOORING และกุ้ง KTT วี เอส JAB FLOORING ไปชมกันเลยครับ มาเริ่มกันในคู่แรกนะครับ เจ๋ง พี เค เจอ JAB FLOORING นะครับ ไฟเขียวติด เจ๋งกระโจนออกไปครับ เจ๋งกระโจนออกไปจ้าบจี้เข้ามาจี้เข้ามาจ้าบจี้เข้ามาแต่ไม่ทันครับ เจ๋งเข้าไปในห้าเจ็ดศูนย์ห้านะครับ มาดู run ที่สองครับ ต่างคนต่าง burn ครับ เจ๋งบอกรถพี่จ้าบไม่มีอะไรเลยอ่ะนึกว่าวิ่งกับบอท จ้าบบอกเดี๋ยวดู run นี้ เดี๋ยวดู run นี้จ้าบบอก เข้าไฟเจ๋งเข้าไฟก่อนครับกอรอบไปรอแล้วที่หมื่นรอบครับจ้าบเข้ามาครับ เข้าไฟตามมาครับเอาแล้ว ไฟเขียวติดจ้าบกระโจนออกไปจ้าบบอกรอบนี้พี่ขอนะเจ๋งรอบนี้พี่ขอนะรอบนี้พี่ขอนะเจ๋งบอกช้าไปเปล่าพี่ผมช้อนไป ห้าจุดหกแปดสี่ เจ๋งเข้าครับ มาดูคู่รักคู่แค้นคู่ที่สองนะครับระหว่างจ้าบโฟลิงและกุ้ง เค ที ที มุมกล้องอยู่ที่ฝั่งจ้าบโฟลิงนะครับมาถึงก็ burn กันเลยนะครับทั้งคู่ burn เสร็จแล้วก็รอเข้าไฟ จังหวะนี้ กุ้งบอกเจอบ่อยเหลือเกินพี่จ้าบเนี่ย หนีก็ไม่พ้นจริงๆไฟเหลืองติดทั้งคู่ครับ ไฟเขียวติดครับกุ้งกระโจนออกไปครับ พี่จ้าบเร็วๆหน่อยพี่จ้าบเร็วๆหน่อย run แรกครับเป็นจ้าบชนะไปครับในเวลา ห้าจุดหกแปดแปด มาดู run ที่สองกันนะครับ ว่าเจ้ากุ้งจะแก้คืนได้ไหม มาถึงก็ burn เลยครับผม burn เสร็จเดี๋ยวก็รอเข้าไฟ คู่นี้เจอกันทุกรายการครับจับที่ไหนเจอกันที่นั่น ไม่รู้เป็นอะไรดวงสมพงษ์อะไรกันไม่รู้ รถมันสีเหมือนกันมั้งผมว่า <laughs> ดู ไฟเขียวติดกระโจนออกครับจ้าบกระโจนออกไปครับจ้าบบอกว่ากุ้งไม่มีอะไรเลยอ่ะ จ้าบเข้าไปครับด้วยเวลา ห้าเจ็ดหนึ่งเก้า เรามาดูกันในรอบที่สองนะครับ มาถึงเจ้ากุ้งก็ burn เลยครับ พี่จ้าบ burn นี่พี่จ้าบ burn เป็นปะเนี่ย จ้าบบอกไม่ไม่ต้องบอกพี่เรื่องนี้พี่ถนัดเดี๋ยวดู <laughs> จ้าบมาแล้วครับ burn เสร็จก็เข้าไฟครับ คู่รักคู่แค้น ไฟเขียวติดครับก็กระโจนออกไปครับ กุ้งเวลาดีกว่าหรือเปล่า หรือว่าจ๊าบจะเข้าไปก่อนครับในรันแรก เจ้ากุ้งเข้าไปในรันแรก ห้าจุดหกเก้าแปด นะครับผม เดี๋ยวไปดูในรันที่สองกันเลยนะครับ มาแล้วครับ มาถึงก็ burn เลยครับ จ๊าบบอกรอบนี้พี่ขอนะกุ้ง กุ้งบอกอยากได้พี่ก็ตามมาแล้วกัน ตามผมไม่ทันนะ ผมไม่ใช่บอท <laughs> จ๊าบบอกเดี๋ยวรู้จัก มาถึงครับ จ๊าบเข้าไฟครับ กุ้งเบิร์นกันเร่งสองทีครับ เพื่อเรียกรอบ แล้วก็รอบที่หนึ่งหนึ่งรอบครับ ไฟเขียวติดครับ จ๊าบกระโจนออกครับ โอ้โห จ๊าบดีกว่าเห็นเห็นครับ เวลารอบนี้ เดี๋ยวเราไปดูตอนจบนะครับผม เวลาเข้าเส้นไปครับ จ๊าบดีฝ่าครับ ห้าจุดเจ็ดสี่เจ็ด ครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในรันที่สาม รันสุดท้ายนะครับ ว่าใครจะได้ตั๋วใบสุดท้ายเข้าไปรอนะครับผม มาถึงก็ burn กันเลยนะครับ คู่นี้นอกเกมการแข่งขันก็เป็นเพื่อนกันนะครับผม สนิทสนมกันปกตินะครับ แต่ในเกมการแข่งขันก็คือเป็นศัตรูกันนะครับ จบรายการแข่งขันไปก็เป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมนะครับ มาดูนะครับ ว่าใครจะเข้าครับ มาถึงก็รอออกไฟครับ ไฟเขียวติดเท่าจ๊าบมือสั่นครับ ออกฟาว เอ้าพี่จ๊าบเป็นไรอะ ออกฟาวมือสั่นเหรอพี่ <laughs> กุ้งชนะฟาวไปด้วยเวลา ห้าจุดเจ็ดสี่เจ็ด ครับ ถ้าจ๊าบบอกเศร้าเลยพี่ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับคู่รักคู่แค้น เจ๋ง พี เค วี เอส JAB FLOORING และกุ้ง เค ที ที วี เอส JAB FLOORING วันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากน้องๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Sorry ass D J.